ห้าสเพรย์ภ <TS S 2> ูรทิมายะอนุทิสายะสตาเวลาปยาปรชานิคาสุเกตตระมปเรหันตุหกสเปรย์ปชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาปยาปรชานิคาสุเกตตระมปเรหันตุเจสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตาเวลาปยาปรชานิคาสุเกตตระมปเรหันตุแปดสเพย์เทกินายะอนุทิสายะสตาเวลาปยาปรชานิคาสุเกตตระมปเรหันตุเก้าสเพย์เศรษฐิมายะทิสายะสตาเวลาปยาปรชานิคาสุเกตตระมปเรหันตุสิ สเพอุปริมายะที่สยะอัศตาเวลาปยาปชาในคาสุเครตันบริหตัวหนึ่งสเปุรัติมายะทีสยะปนาเวลาปยาปชาในคาสุเครตันบริหารตัวสองสเปปชิปมายะที่สยะปนาเวลาปยาปชาในคาสุเครตันบริหารตัวสามสามสเพอุตรายะที่สยะปนาเวลาปยาปชาในคาสุเคตันบริหารตัวสองสเพทักกินายะอนุทิสยะ अठी सह पना भी खेत नंबर हंतुसी ए सफे अथि मै अनुधि सही पनाविरा भे खेत नामु सफे पची मै अनुधि सही पनाव विरा भी छाने का हंतु ते सफे उतर अनुथी सै य पनावी छाने का हुतु सफेद की नुधि सैया पनाव विरा भे सुखे हंतु का सफेद สเปสเศริมายะที่สยาปนาเวลาปยาปะชาในการสเขการตะสุสิตสเปอุปปริมายะที่สยาปนาเวลาปยาประชาในการสุขเาริมารฐนตัสเปอุราทิมายะที่สยาุทาเวลาปยาปชาในกาสเกการะรมารหานตัวสองสเปปะจชิมยะที่สยาพุทาเวลาปยาปะชาในกาสเการณมาตรหันตัวสาสเปปุตอัตระยะทีสยา สภ์อุตรายะที่สยาพูตาเวลาปยาปชาในกาสุกตระหนปหันตุสี่สภ์กินยะที่สยาพูตาเวลาปยาปชาในกาสุกตระหนปหันตุห้าสภ์โพธิมายาที่อนุทิสยาพูตาเวลาปยาปาในกาสุกตระหนปนหันตุหกสเพปจิตมายาอนุทิสยาพูตาเวลาปยญาปชาในกาสุกตระหนัปนหันตุเจ็ดสภ์อุตตรายะอนุทิสยาพูตาเวลาปยาปชาในกาสุกตระนปหันตุแปด สเปตกิณายอนุทิศสยะพุทธาเวลาปยาปัญชาเกอันิคัสเคตารางหารตุสเปสเหตุิมายะที่สยยพุทธาเวลาปยาปัญชาอนิคัสเขตารางะหารตุ๑๐สเปอุปาริมายะที่สยยพุทธาเวลาปยปัญชาอนิคัสเอตารามประหาตุ1สเปปุริมายะที่สยยะพุทลาเวลาปยปัญชาอนิคัสเรตาราประหาตุ๒สเปปชิมายที่สยยุทลาเวลาปยปัญชาอนิคัสเตรามะหารตุ सपे उतर ची सया पुखरा उ लाभ भैया बचा नि खा सुर पर हन दो सी सफेदी नैया ची सया पुखरा उ बचा नि खा सुर पर हंतु हाँ सपे बोले मैं या अनुझी सोखरा वाल अविलाने हरतु हो सपे पचुझी सोखरा उ बचा पर ते बचा पैर सपे तखी नुझी सया पुखरा उ बचाने खा सुर हण्द สเ 9. สเศมยะที่ 1. สัยยะเสเเศมายะที่ ah 2. สัยยะปุคราเวเวลาบอาปาปรชาการสุเตารบรรหนตัวสิบสเปอวนอุปลิมายะที่สัยยะุคลาเวลาปยาปรชานิการสุขเีาบรรหนตัวสเปุรชิมายะที่สัยยะสัทธาปาริยาปนะเวลาปยาปรชานิการสุขเรสารบรรหนตัวสองสเปิมายะที่สัยยะอันุ อัตตภาวะปริยปันาเวลาเบญจวระชาในการสุเกตารมหันตุสามสเปอุตรายะที่สยะอุตตาภาวะปริยปันาสามสเปอุตรายะที่สยะอนุสาวเวลาเบญจวระชาในการสุเกตารมหาหันตุสี่สเปทกขิณาญาทิสยะอัตตภาวะปริยปันาเวลาปบญาปัะชาในการสุเกตารมหาันตุห้า สัพเพปุราติมายะอนุทิสัยยาสัพเพปชิมายาอนุทิสัยยาอัตตาพาวัลเปร ปัญญยปัณณ์เวลาปัาปัาญิกาสุขีตระปิหารตวเจ็ดสเปอุตรยอนุทีสยอัตตาภาวะเนปัญญาเวลาปาการสุขีตระปบรหารตแปดสเปตะกินายอนุทีสยอัตตาภาวะเวปัญญาเวลาปัญญาการสุขีตระปิหารตเก้สเปสิิีมายทีสัยอัตตาภาวะปัญญปัญญาอเวลาแป สเปกิณายอนุทิศยะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาปริยปชานิสุเตานมรนตก้าสเปสริมายะทิสยะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาปริยปชานิสุเตารนตัวสสเปจอุปิมัยะทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาปริยปัชานิสุตารนตัวสิบเอสเปเอห สภพาปุรธิมายทีสยยอิติโยอเวลาปิยปชาในกายสุอัตตเมหันตุสองสภปชิมายทีสยยอิติโยอเวลาปิยาปชาในกายสอัตตเมหันตุสามสภอุตรายะที่สัยอิตโยอเวลาปิยาปชาในกาสุขียตรเมหันตุสี่สเทกินายะที่สัยอิทิอิทิโยอเวลาปิยาปชานกาสุขีตรเมหันตุส สัพพาทักยาทสยาอิทิโยอเวลาปยาปิจารณาสุขีตาราเป็นฐันตุหสัพพาปุรติมายาอนุทิสัยาอิทิโยอเวลาปยาปจารณาสุขีตารมนันตุหสัพพาปจิมยาอนุทิสยาอิทิโยอเวลาปยาปจาราสุขีตารามนาันตุเสัาอุตตะยาอนุทิสยาอิทิโยอเวลาปยาปิจารณาสุขีตาราม่นาันตุแปสัพพาทกายาอนุทิสยอิทิโยอเวลาปยาปจาราสุขตรมนันตุเ สภาปฏิมยะที่สยยกอธิโยเวลาปยาปัจชาอนิคาสเกตไานุุเก้ สภาเศรีมายาที่สายยาอิทิโยเอาเวลาปยาประชาในคาสสกุลย์ธรราันสิบสภาโอริอุปนิมายาที่สายยาอุทิโยเอาเวลาปยาประชาในการสกุลย์ธรรมันตุหนึ่งสเาปุรทิมายาที่สายยาปุริษาเวลาปยาประชาในคาสสกุย์ธรรมาธันตุสองสภาปชิมายาที่สายยาปุริษาเวลาปยาประชาในคาสกุย์ธรมาันต3สามสภอุตระลายาที่สายยาปุริษาเวลาปยาประชาในคาสสกุลย์ธรรมาันตสี่ สเปคทกิะายาที่สญยาปุริสาเวลาปยาปชาในการสุขเรื่ารบริหัรตัวห้าสเปปุรยิมายาทิสอนุทิาเวลาปยาปะชาเวลาปยาปชาในกาสุขตรรหัตัวห้าหสเพปุริมายาอนุทิัยาปุริสาเวลาปยาปชาในการสุขเตารริหัตัวก สเปจิมัยยะอนุทายะหกสเปบจิมยอนุสิสายะปริสาเวลาปาปชาิการสุเกตามหนุเจ็ดสเปอุตระลยะอนุทิสายะปุริสาเวลาปัาปชาในการสุเกตานไมหันตุเก้าแปดสเปทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปยาปชาในการสุเกตานไมหันตุเก้าสเปิิมยะยะปริสาเวลาปยาปชาในการสุเกตามหันตุสิ สเปรยโริมยะทิสัยยะปริสาเวลาปยาปัชานการกาหาทุนึ่งสเปรยโราิมายะทิสัยยะสเพรพตะกินายะทิสัยยะอริยะอริยาเอาเวลายาปัชาในอนกาสกษารหันตุหา สัพเพปุรติมยอนุทิศายะอริยาอเวลาเบียาประชาิสุเตบริหาตุหสเพเพมบัชิมยอนุทิศายะอริยาเวลาเบียประชานิสุเกตารมหาตุเจ็ดสเพยอุตรายะอนุทิศยะอริยาอเวลาเบียประชาิสุเกตารามหาตุแปดสเพทักขินยะอนุทิศยะ सफे सखी न्याया अनु सै या अविराब या बचा खा सुन हंतु तो काव सफे से थी मै थी सइा अलिया अवि आया बचा अली सुन हंतु सिफे उवि आचा आरम हंतु सफे बोले मै 8. ปดสเพทักษิณาญนุที่สัยอริยาเวลาเวยาวรชาริกสุขีตรนักริหาตุ9สเปเศรษติมัยยะที่สยอริยาเอาเวลาเวยาประชาริกสุขีตระหนักริหาตุ10สเพสอุปปริมัยยะที่สยอริยาเวลาเวยาวรชาริกสุขีตระหนักริหารตุ๑สเปสโติมัยยะที่สยะอริยาเอเวลาเวยาวรชาริกสุขีตระหนักริหาตุ2สเปประชิมัยยทีสยอริยา อนัลยยาอวิลาปยาปัชาใิกาสุเกตตาตาณาปริหานตุสามสพเอุตระยะทิสยอนาลิยาอวิลาปยาปัชาใิกาสุเกตตาปริหานตสุสี่สพตะกินยะทิสยอนลัยอนิละอวิลาอเวลาวิยาปัชาใิคาสุเกตตาิหานุสุห้าสภปุระชิมยะอนุทิ่ใสยะอนัลยยาอวิลาปยาปัชาใิคาสุเกตตาิหานุสุหก สัพเพปัจฉิมยะอนุสิสายะอริยาเวลาปัาปจาสุขีตระปิหันตุ8สัพเพตกิณยะอนุสสยะอวิิยอเวลาวิยปจาอนิกาสุตะิหนตุ